ครับผมสวัสดีครับวันนี้ช่างเพชรอยู่กับ Toyota Vigo นะครับ Toyota Vigo มาด้วยอาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือแอร์ไม่เย็นนะครับแอร์ไม่เย็นแล้วก็มีกลิ่นนะครับด้านในมีกลิ่นเหม็นอับแล้วก็กลิ่นคล้ายๆน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับที่ช่างเพชรคุ้นชินนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คเบื้องต้นเบื้องต้นนะครับ สารทำความเย็นในระบบไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าบอกว่าให้ถ่ายคลิปไว้ให้ดูด้วยนะครับว่า ด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะว่าลูกค้าก็เป็น F อ่าสีช่างเพชรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าด้านในจะเป็นยังไง แล้วก็สาเหตุที่แอร์ไม่เย็น จะเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับผม Toyota Vigo นะครับ Toyota Vigo ตอนนี้ก็คือช่างเพชรเตรียมพร้อมที่จะทำงานนะครับ ก็ใส่ที่กันเปื้อนเบาะนะให้นะครับ แล้วก็เตรียมลงมือทำนะครับ ก็ด้านในนะครับ ช่างเพชรตรวจสอบแล้วนะครับว่า สารทำความเย็นในระบบนะครับเป็นศูนย์นะครับ ฝั่ง low ศูนย์ฝั่ง high ศูนย์นะครับ ช่างเพชรตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับบริเวณด้านนอกนะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับ แผงคอนเดนเซอร์นะครับ ก็ ไม่มีรอยรั่วซึมนะครับแห้งกริบนะครับแต่ว่าที่ผิดสังเกตก็คือ อ่าด้านในห้องโดยสารนะครับจะมีกลิ่นนะครับ ในห้องโดยสารเวลาเปิดแอร์เมื่อกี้ช่างเพชรมาทดสอบแล้วนะครับ มีกลิ่นเหม็นออกมาจากช่องลมนะครับคล้ายๆน้ำมันคอมเพรสเซอร์เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ตู้แอร์หรือ evaporator จะรอดไม่รอดนะครับช่างเพชรขอเวลาหรือสักสี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพด้านในจะเป็นยังไงครับกับ Toyota Vigo คันนี้ครับผม Toyota Vigo นะครับซึ่งช่างเพชรทำการรื้อตู้แอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะให้ดูด้านในนะครับนี่นะครับ วิธีการถอดตู้แอร์หรือตู้แอร์นะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับช่างทุกท่านนะครับทำได้หมดนะครับทุกวันนี้วีโก้ก็ อายุก็จะยี่สิบปีแล้ว ช่างก็คงจะรื้อกันกระจัดกระจายมาทุกร้านแล้วนะครับไม่ต้องห่วงว่าการทำงาน จะมีอะไรผิดพลาด ไม่มีแน่นอนนะครับแต่ว่าคันนี้ก็ จะมีร่องรอยมิกกี้เมาส์นะครับ นี่ นะครับ มิกกี้เมาส์ ทิ้งหลักฐานไว้ให้ชัดเจนนะครับ ทำการบุกรุกเข้ามารถคันนี้น่าจะมีกลิ่น มิกกี้เมาส์ด้วยแล้วก็พวกฝุ่นควันรถควันไฟต่างๆนะครับเพราะว่ามีการแทะนะครับนี่คือ ทิศทางมิกกี้เมาส์ที่ช่างเพชรจะ ปิดให้นะครับ ก็รูขนาดใหญ่นะครับเข้ามาทีละสิบตัวได้นะครับ อ่าแล้วก็นะครับ แล้วก็การที่ช่างเพชรทำคลิปนะครับ ลง YouTube อ่ามีช่างหลายท่านกังวลนะครับก็ว่า จะส่งผลกระทบกับร้านอื่นหรือเปล่านะครับ ช่างเพชรบอกเลยนะครับว่า ช่างเพชรทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้ลูกค้าเฉยๆนะครับลูกค้าคงไม่ ทำตามคลิปหรอกครับเพราะว่า เอฟ ซี ต่างจังหวัดก็มานะครับมาให้ช่างเพชรอ่าทำให้เพราะว่ามั่นใจในการทำงานเพราะว่าลูกค้าจะได้มองเห็นด้วยครับว่า อ่าการที่เสียตังไป จะสมกับ ราคาที่ลูกค้าเสียตังค์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางทีลูกค้าทิ้งรถไว้ไม่ได้ดูนะครับอย่างเคสนี้นะครับ ก็ ลูกค้าบอกว่าถ่ายคลิปไว้ให้ดูด้วยนะช่างลง YouTube ให้ด้วยเพราะว่าต้องการที่จะรู้ว่าช่างเพชรทำอะไร ให้บ้างนะครับ จะเสีย ตังค์แต่ละทีจะคุ้มค่าเสียตังค์หรือเปล่าหรือว่าช่างทำ ง่ายๆเองแล้วก็บอกว่า สามสี่พัน ห้าพัน อย่างนี้ครับก็ลูกค้าไม่รู้นะครับว่าเราทำอะไรให้บ้างบางทีลูกค้าไม่ได้อยู่ดูเพราะว่าการซ่อมรถแต่ละคันมันใช้เวลานานนะครับเพราะว่า ถ้าถ่ายไว้ลูกค้าก็จะมั่นใจนะครับว่าเราทำให้จริงนะครับรถรถคันนี้ก็คือช่างเพชรทำให้จริงนะครับเปลี่ยนจริงรับประกันจริงนะครับ แล้วก็เรื่องราคานะครับ ถ้า เอฟ ซี ถามใน ช่อง YouTube ช่างเพชรไม่ได้เขียนบอกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับช่างท่านอื่น อ่าช่างเพชรก็ให้ลูกค้าโทรสอบถามได้ตาม เบอร์ที่ขึ้นนะครับใต้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็คือช่างเพชรจะไม่ได้ตอบตรงๆว่ารถคันนี้รุ่นนี้ราคาจะเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ช่างร้านอื่นไม่ต้องเป็นกังวลนะครับที่ช่างเพชรทำคลิปลง YouTube ไม่มีผลแน่นอนครับเพราะว่าทุกวันนี้เป็นโลกดิจิตอลนะครับเป็นโลกดิจิตอลเป็นยุค ที่มี เอ ไอ เป็นตัวประเมินผลนะครับเรามีหน้าร้านอย่างเดียวไม่พอนะครับเราต้องมีตัวตนใน ระบบดิจิตอลบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับ เราก็ต้องสร้างตัวตนขึ้นมานะครับช่างท่านใดที่กังวลใจก็ทำขึ้นมาเป็นช่องของตัวเองเลยนะครับไม่ต้อง พูดให้กันนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับทุกวันนี้ในการถ่ายคลิปทำคลิปนะครับ ก็แต่ก่อนเราก็ต้องไป โปรโมทนะครับตามสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม ต่างๆนะครับหรือว่าทีวีเราต้องเสียตังค์นะครับแต่ทุกวันนี้มือถือเครื่องเดียวนะครับ มือถือเครื่องเดียวสามารถโปรโมทตัวเองได้นะครับ ช่องทางเยอะแยะนะครับ โอเคครับเรื่องนี้ก็จบไปนะครับเดี๋ยวเรามาดู evaporator นะครับ อ่าร่องรอยการรั่วซึมนะครับนี่ชัดเจนครับ น่าจะบริเวณ โอริงเข้าวาล์วรั่วด้วยนะครับ แล้วก็ evaporator มีสองจุดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่รอดนะครับ สรุป Toyota Vigo คันนี้ก็คือ evaporator นะครับรั่ว ซึ่งลูกค้าเปลี่ยนมา เปลี่ยนมาเนี่ยครับเขาเขียนวันที่ไว้ด้วยนะครับวันที่อ่าประมาณยี่สิบเดือนสอง สองพันอ่าประมาณห้าไม่ห้าแปดก็ห้าศูนย์นะครับเลขมันอาจจะลบ เรียนกันนะครับแต่ด้านหน้าช่างเพชรว่าเลขห้าแน่นอนนะครับมันน่าจะเป็นห้าแปด เราก็ลองคำนวณดูนะครับห้าแปด ห้าเก้า หกสิบก็ประมาณ หกเจ็ด ปีนะครับ ก็ค่ายนี้ ก็เสียเร็วกว่านี้ก็มีนะครับ ไม่ว่าค่ายนี้ค่ายอื่นก็เป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเดนโซ่แท้ของติดมากับรถก็เป็นก็เสีย เหมือนกันนะครับ อย่างรีโวอย่างนี้ของแท้ติดรถมาสามปีก็มีสิบปีก็มีนะครับ แต่ละคันไม่เท่ากันนะครับ ก็ แต่ว่าช่างเพชรงานช่างเพชรรับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับ ถ้ามีปัญหาก็คือเคลมให้ฟรีเลยนะครับ ตัวใหม่ไม่คิดตังค์นะครับ คลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวช่างเพชรขอล้างทำความสะอาดพวกเปียกตู้กันนะครับฝุ่นเยอะแยะเงี้ยช่างเพชรขอทำความสะอาดเดี๋ยวเรามาดูอีวาใหม่ไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ ตัดภาพไปตอนที่ล้างทำความสะอาดเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม อีวาบริเตอร์ใหม่นะครับที่ช่างเพชรจะใส่ให้ลูกค้าเป็นของเทียบนะครับ ตัวที่ใส่มาแต่ก่อนก็เป็นของเทียบเหมือนกันนะครับ แต่คนละ ค่ายนะครับ ช่างเพชรก็รับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด หกหกนะครับ ก็เป็นวันที่เราเปลี่ยนอะไรก็คือคอยเย็นนะครับ วีวาก็ได้นะครับแล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ก็ ขอบคุณขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่มาใช้บริการแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากไปถึง เอฟ ซี รถตู้ด้วยนะครับ ที่ถ้าจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดศรีสะเกษหรือเปล่านะครับ ที่ทิ้งรถไว้จะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ อ่ารถที่ติดไมโครบัสช่างเพชรทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวแค่ทำซาวนะครับ คาดว่าวันนี้จะเสร็จตอนเย็นนะครับซาวทีวี ก็ ช่างเพชรไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่างานเยอะนะครับ ช่วงนี้ ก็ดูคลิปนี้ไปก่อนนะครับ อีวาใหม่นะครับ ที่ช่างเพชรใส่ให้เป็นของเทียบรับประกันหนึ่งปีเต็ม แล้วก็ ร่องรอยมิกกี้เมาส์นะครับ แท้ นี่ครับ ช่างเพชรจะจัดการให้เลยนะครับมิกกี้เมาส์เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ทางมิกกี้เมาส์เข้ามานะครับ อยู่ด้านในห้องโดยสารนะครับปึ๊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 บอ่า นี่ครับ ตอนแรกเราจะเห็นเป็นรูนะครับบริเวณนี้เป็นรูอากาศด้านนอกเข้า ช่างเพชรปิดให้เรียบร้อยนะครับ บริเวณนั้น มีการรั่วซึมโอริงด้วยนะครับ ช่างเพชรก็จะเปลี่ยนโอริงแล้วก็ติดโฟมให้นะครับ โฟมขาดหมดนะครับ เพราะว่าผ่านมาหลายปีมาก นี่นะครับ Toyota Vigo Vigo ทำแอร์แต่ละที ถ้าช่างเพชรไม่ได้ถ่ายคลิปชั่วโมงกว่าๆก็เสร็จนะครับ แต่ถ้าช่างเพชรถ่ายคลิปแบบนี้น่าจะ <laughs> เป็นกินเวลาพอสมควรนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ช่างเพชร สละเวลาได้นะครับ ถ้าไม่มีงานทำคลิปให้ดูเลยนะครับ ว่าเปลี่ยนจริงรับประกันจริงนะครับ รถคันนี้ เจ้าของรถก็บอกว่าไทยลง YouTube ให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมาดูว่าทำอะไรนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมครับผม โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาประกอบ อีวาเข้าไป ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่เติมสารทำเย็นเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบความเย็นไปพร้อมๆกันว่าจะกลับมาเย็นฉ่ำเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ กับ Toyota Vigo คันนี้ครับผม ลืมพูดไปนะครับ สิ่งที่เราจะเปลี่ยนอย่างที่สองก็คือ ไส้กรองฟิลเตอร์นะครับ ของช่างเพชรจะเป็นแบบมีขอบนะครับ เพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่นะครับฟิลเตอร์จะมีการ หบเข้าไปแบบนี้นะครับ ของช่างเพชรไม่เป็นนะครับ วิ่งเร่งเด้งคืนนะเพราะว่าขอบ ขอบจะทำหนาเป็นพิเศษนะครับ เพื่อป้องกันการย่นของไส้กรองฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็เป็น ใยสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีมีขนาดที่บางไม่ได้หนาจนลมไม่ออกนะครับ ก็คือดักฝุ่นได้ดีไม่พับแน่นอนนะครับ ก็ใช้ได้ปีหนึ่งก็เปลี่ยนทิ้งนะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ แต่ลูกค้าไปถอดออกนะครับ ห้ามถอดนะครับ ลูกค้าคันนี้ลูกค้าไปถอดออก จากร้านไหนไม่มั่นใจนะครับ เที่ยวหน้านะครับ มาหาช่างเพชรช่างเพชรเป่าให้แล้ว หรือไม่ก็เปลี่ยนนะครับ จะทำให้ อ่าตู้แอร์ไม่ผุไม่พังเร็วนะครับ แล้วก็ฝุ่นไม่เข้าไปใน evaporator นะครับ ห้ามถอดเด็ดขาดนะครับผม โอเคครับ หลังจากประกอบเสร็จหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังอีกทีหลังจากประกอบเสร็จเลยแล้วกันครับผม Toyota Vigo นะครับ ตอนนี้ช่างเพชรประกอบ เติมสารทำความเย็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เต็มระบบนะครับ ตอนนี้ ก็ มาดูแรงดันกันนะครับ ฝั่ง low อยู่ที่ สามสิบ พี ไอ นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พี ไอ นะครับ เพราะว่าแอร์ด้านในน่าจะเริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อุณหภูมิด้านนอกนะครับ Toyota Vigo อุณหภูมิด้านนอกที่ สามสิบสอง องศานะครับ วันนี้แดดจัดนะครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยน evaporator ใหม่นะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดภายในให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองฟิลเตอร์ เติมสารทำเย็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปทดสอบอุณหภูมิด้านในกันนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนมากๆนะครับ ร้อนมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไป test ด้านในกันครับว่าอุณหภูมิจะกลับมาเย็นฉ่ำเหมือนป้ายแดงหรือเปล่านะครับ กับ Toyota Vigo คันนี้ครับผม เดี๋ยวไป test กันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรอยู่ในห้องโดยสารที่เรียบร้อยนะครับ รถวิ่งมาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ สี่แสนหกหมื่นสามพันหกร้อย กิโลเมตรนะครับ ก็ ถือว่าใช้งานมาหนักหน่วงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถช่างเพชรนะครับ เพราะรถช่างเพชรวิ่งมาแค่ประมาณแสนเจ็ดแสนแปดเองนะครับ รถน่าจะ อา อายุ น่าจะปีเดียวกันนะครับ อุณหภูมิภายในนะครับ ตอนนี้ หลังจากเราเปลี่ยนอีวาแล้วก็เติมสารน้ำเย็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสอง องศานะครับ อุณหภูมิที่ออกจากช่องลมแอร์นะครับ อยู่ที่ แปดจุดหก องศานะครับ เรามาดูว่า คอมเพรสเซอร์ตัด จะลงไปได้ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าช่างเพชรต้องขอเร่งเครื่องนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้เร่งเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้รอบอยู่ที่ หนึ่งพัน ไม่ถึง หนึ่งพัน นะ ประมาณ แปดร้อย รอบนะครับ ก็ เนี่ยครับ กระจกนะครับขึ้นฝ้าแล้ว เย็นไม่เย็นนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ ก็อุณหภูมิยังอยู่ที่ แปดจุดหก นะครับ แต่อุณหภูมิในห้องโดยสารก็เริ่มลดลงที่อ่า สี่จุด ยี่สิบสี่จุดเก้า นะครับ ก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะเร่งเครื่องยนต์นะครับ เพื่อให้คอมเพรสเซอร์ตัด เดี๋ยวเรามาดูว่า อุณหภูมิจะลงไปต่ำสุดได้ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับผม เดี๋ยวช่างเพชรจะเร่งเครื่องยนต์นะครับ เอาสัก พันห้าร้อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ลงมาที่ แปดจุดสี่ นะครับ คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ แปดจุดสี่ คอมเพรสเซอร์ตัด แปดจุดหนึ่ง ยังลงได้อีกนะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานใหม่นะครับ เจ็ดจุดเก้า ยังลงไปได้อีกนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิในห้องโดยสารก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหก นะครับ ยี่สิบสี่จุดห้า เจ็ดจุดแปด อ่า มาดูครับว่าจะลงไปต่ำสุดได้เท่าไหร่นะครับ เย็นฉ่ำมากนะครับ ขนาดอุณหภูมิด้านนอก สามสิบสอง เลยนะครับวันนี้ เจ็ดจุดแปด องศา เจ็ดจุดเจ็ด อ่า ยังลงไปได้อีกนะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ นะครับ เปิดแอร์ อ่า เบอร์สามนะครับ แล้วก็ความเย็นเย็นสุดนะครับ เจ็ดจุดสี่ ยังลงไปนะครับ ยังไม่มีทีท่าจะเพิ่มขึ้น อ่า ต่ำสุด เจ็ดจุดสี่ นะครับเมื่อกี้ เพิ่มขึ้นมาที่ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ มาดูอีกรอบหนึ่งครับผม เมื่อกี้ต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ นะครับ มาดูว่าจะลงไปได้อีกไหมครับ แต่อุณหภูมิในห้องโดยสารก็ลดลงนะครับ ลดลงที่ ยี่สิบสี่จุดสอง นะครับ เจ็ดจุดสาม นะครับ เที่ยวนี้ เจ็ดจุดสาม ต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม องศานะครับ คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ อันนี้คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานใหม่นะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับ คอมเพรสเซอร์ตัดรอบแรกนะครับ เจ็ดจุดหก แต่อุณหภูมิน่าจะลงนะครับ เจ็ดจุดสาม นะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารก็ลดลงที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ ไปแล้ว โอเคครับผม อุณหภูมิที่ทำได้ต่ำสุดนะครับ อยู่ที่อ่า หน้าช่องลมนะครับ หน้าช่องลมแอร์อ่าเจ็ด เจ็ดจุดสาม องศานะครับ ก็คือต่ำสุดคอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ ก็อุณหภูมิในช่องลมตอนนี้ ยี่สิบสี่ นะครับ แต่ว่ามันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ช่างเพชรเพิ่งติดเครื่องยนต์ได้ไม่นานนะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารยังไม่อยู่ตัวนะครับ ก็ค่อยๆลดลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้า นะครับ อ่าเป็นคอยเทียบนะครับที่ช่างเพชรใส่ให้ก็คือ test รถตัวเองนะครับ ปีที่สี่ยังไม่มีปัญหานะครับ ก็คือรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีเต็มนะครับ คลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้านะครับ ก็โอเคโอเคนะครับ คลิปนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแอร์กลับมาเย็นฉ่ำนะครับ หนาวเลย ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่างเพชรด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆ กับรถรุ่นอื่นมาให้ดูอีกนะครับผม และก็สุดท้ายท้ายสุดแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ช่างเพชรก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมลาไปด้วย Toyota Vigo คันนี้ครับผม สวัสดีครับ